พอเปิดเข้าไปในห้องพักนะทุกคนนะผมก็สะดุดตาอยู่อย่างหนึ่งเลยนะทุกคนเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกแปลกนะเพราะว่าผมก็ไปพักโรงแรมมาหลายหลายที่อยู่แต่ว่าแบบยังไม่ยังไม่เคยเจอเลยนะทุกคนคืออ่ารีสอร์ทตัวเนี้ยเขามีกระถางธูป อาจยังวันเนี้ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Tenjiสี่สี่สอง กันเหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ช่วงนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ค่อยทำคลิปเลยนะทุกคนก็ช่วงนี้รู้สึกว่ายอดวิวใน YouTube ค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะทุกคนผมก็เลยรู้สึกท้อนิดนึงนะก็ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะทำเท่าไหร่แล้วก็คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกด้วยนะทุกคนผมก็เลยแบบพักไปแป๊บนึงแล้วก็เออเรามาทำอะไรใหม่ๆดูเปล่ามาทำคลิปอะไรใหม่ๆดูบ้างเผื่อคนดูจะชอบนะทุกคนก็วันนี้ผมก็เลยว่าจะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมเจอมากับตัวเองนะทุกคนเป็นประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าทั้งหลอนน่ากลัวแล้วก็อันตรายมากเลยนะทุกคนคือผมต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้เจอผีนะทุกคนไม่ใช่ไปเจอผีไม่ได้อะไรนะทุกคนคือผีไม่เกี่ยวเลยไม่ใช่เรื่องหลอนไม่ใช่อะไรนะทุกคนซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกดีแล้วก็มันอันตรายด้วยนะทุกคนเป็นแบบอุทาหรณ์สำหรับผมเลยว่าเวลาเราจะเดินทางไปไหนนี่เราควรศึกษาเส้นทางแล้วก็สถานที่ให้ดีก่อนนะทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปรับฟังกันเลยทุกคนก็ก่อนไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอสักเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ทุกคนจะกดให้ก็ไปกันเลย ก็ย้อนกลับไปเมื่อวันสักสามปีที่แล้วนะทุกคนก็ช่วงนั้นถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นช่วงแบบหน้าหน้าแบบเดือนมิถุนายนนี่แหละเออเป็นช่วงเทศกาลบุญบั้งไฟนะทุกคนนะคือผมกับแฟนได้นัดกันว่าจะไปเที่ยว งานบุญบั้งไฟแหละแต่ว่าไปคนละอำเภอแล้วทุกคนไม่ใช่อำเภอที่ผมอยู่นะแต่ว่าไม่ไกลเท่าไหร่ทุกคนประมาณ ห้าสิบหกสิบ โลนะทุกคนก็นัดกันว่าจะไปเที่ยวนะทุกคนไปเดินตลาดไปดูอะไรคอนเสิร์ตอะไรสักอย่างนี่แหละก็นัดกันไว้นะทุกคนอ่าอำเภอชื่ออำเภอนี่ผมไม่ขอเอ่ยแล้วกันนะทุกคนนะแล้วก็ก็นัดกันเรียบร้อยผมก็เดินทางตอนเย็นตอนช่วงประมาณสักสี่โมงเนี่ยเพราะมันไม่ไกลเท่าไหร่ทุกคนประมาณสี่สิบกิโลเนี่ยก็เดินทางไปขับมอไซค์ไปนะทุกคนพอขับมอไซค์ไปถึงที่อำเภอแล้วทุกคนก็ผมเนี่ยกับแฟนเนี่ยก็ได้ดูใน Google ใน Google Map ด้วยว่าเอ้ยหาอะไรกินเราจะกินข้าวที่ไหนกันดีกะว่าจะไปกินบุฟเฟ่อะไรสักหน่อยก็ดูกันอ๋อมันมีบุฟบุฟเฟ่ร้านหนึ่งซึ่งผมขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะทุกคนซึ่งมันบุฟเฟ่ร้านนี้เขาไม่เกี่ยวข้องอะไรนะทุกคนเขาไม่ได้แบบว่ามีแบบมีอะไรเกี่ยวข้องเลยในในเหตุการณ์ที่ผมเจอนะก็ชื่อบุฟเฟ่ว่าชื่อร้านบุฟเฟ่ว่าไฟแดงตะแคงกิน <laughs> ไม่ใช่ไอ้ตะแคงกินที่กูเสริมไปเองแต่ว่าชื่อร้านเขาชื่อไฟแดงนะทุกคนเออร้านไฟแดงอืมก็หาขี่รถหาดูแป๊บนึงก็เจอคร่าวๆแต่ยังไม่ได้มั่นใจว่าอ๋อแต่ว่าคิดว่าอ๋อน่าจะเป็นร้านนี้แหละเพราะเห็นป้ายแบบอ่านไม่ค่อยแบบมองไม่ค่อยชัดก็เออน่าจะเป็นร้านนี้เดี๋ยวตอนเย็นเข้าไปดูอีกรอบอืมยังคุยเออยังคุยเล่นกับแฟนเลยว่าร้านไฟแดงนี่มันต้องตะแคงกินหรือเปล่า <laughs> โอเคข้ามไปข้ามไปหลังจากที่หาร้านอาหารสำหรับกินข้าวได้แล้วผมก็แบบว่าจะไปหาที่พักนะทุกคนก็ขับรถออกไปที่พักนี่มันจะอยู่นอกเมืองนิดนึงนะทุกคนเป็นรีสอร์ทนะเออแถวนั้นไม่ค่อยมีโรงแรมนะทุกคนก็ไปพักที่รีสอร์ทก็ราคารีสอร์ทก็ไม่แพงถ้าผมจำไม่ผิดประมาณคืนละสี่ร้อยกว่าบาทมั้งแถวชนบทหรือว่าแถวแบบอ่านี่มันจะราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ทุกคนก็ไปพัก อ่าพอเปิดเข้าไปในห้องพักนะทุกคนนะผมก็สะดุดตาอยู่อย่างหนึ่งเลยนะทุกคนเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกแปลกนะเพราะว่าผมก็ไปพักโรงแรมมาหลายอ่าหลายที่อยู่แต่ว่าแบบยังไม่ยังไม่เคยเจอเลยนะทุกคนคืออ่ารีสอร์ทตัวเนี้ยเขามีกระถางธูปเออ เขาเขาตั้งกระถางธูปไว้ข้างๆที่นอนคือผมรู้สึกแปลกใจมากแบบไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าห้องอื่นจะมีหรือเปล่านะแต่ว่าทำไมมันมีกระถางธูปวะเออคิดในใจนะปกติรีสอร์ทนี่มันจะไม่มีกระถางธูปนะคือถ้าใครไปพักรีสอร์ทเนี่ยผมไม่ผมไม่เคยเห็นกันรีสอร์ทมีกระถางธูปนะมันไม่ใช่อะไรหรอกผมมันจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าไอ้เหี้ยห้องมึงมีอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้ทุกคนผมเลยคิดว่ามันไม่น่าจะมีนะแต่ว่าห้องนี้มีมีกระถางธูปแล้วธูปนี่แบบเพิ่งจะจุดอ่าไหม้เสร็จโดยมีแบบเศษธูปเศษอะไรเลยก็สะดุดตากับแฟนนิดนึงแต่ก็แฟนผมเป็นคนกลัวผีไงผมเลยไม่ค่อยอยากจะเล่าอะไรให้ฟังเท่าไหร่ไม่ค่อยอยากจะเนี่ยผมก็เลยเออช่างมันเถอะไม่มีอะไรหรอกเขาก็อาจจะแบบจะจุดไว้อะไรเงี้ยเจ้าผมหาเหตุผลไม่ได้ผมก็แล้วไปก็พอของเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยก็อาบน้ำอาบน้ำคือแรกไม่เจออะไรทุกคนในห้องนั้นเนอะในห้องนั้นไม่ค่อยเจอไม่ไม่เจออะไรนะแต่ว่าจะเจออยู่อย่างเดียวซึ่งผมควรเจอเองคืนแรกยังไม่เจอก็อาบน้ำอาบอะไรเตรียมจะลงไปหาอะไรกินก่อนตอนแรกวันแรกเนี่ยผมจะไม่ได้ไปเดินตลาดนะทุกคนจะไปแบบหาร้านเนื้อย่างกินเลยพอแบบว่าออกจากห้องเสร็จเรียบร้อยก็ช่วงนั้นช่วงนั้นมืดแล้วประมาณหกโมงหกโมงกว่าจะทุ่มหนึ่งแล้วเออเริ่มมืดแล้วนะทุกคนก็ขับรถไปแต่ว่าไปแวะดูตลาดก่อนเออเพราะว่าพวกเราไม่ไม่ไม่ค่อยแบบมาไม่ค่อยชินพื้นที่ก็เลยมาหาดูก่อนว่าอ๋อตลาดมันอยู่แถวนี้แถวนี้ก็ไปเดินดูตลาดแป๊บเดียวเดินแป๊บเดียวย้ำว่าแป๊บเดียวคือไม่ได้ไปเข้าไปซื้อของอะไรคือไม่ได้ไปเที่ยวแหละเออไปเดินดูแป๊บนึงแต่ว่ามันก็กินเวลาไปประมาณจนถึงแบบสองทุ่มสองทุ่มกว่าๆนะทุกคนก็ขับรถออกมาขับรถออกมาจากตลาดแล้วก็จะไปไปร้านเนี่ยไปร้านไฟแดงตะแคงกินเนี่ย <laughs> ก็จะไปร้านอาหารนะทุกคนไปกินข้าวนะทุกคนก็ขับไปพอขับไปเสร็จปุ๊บพอตอนกลางคืนนี่วิสัยทัศน์มันต่างจากตอนกลางวันกลางวันมากเลยทุกคนคือแบบมันไม่รู้ว่าซอยไหนเป็นซอยไหนนะก็เลยขับรถไปเรื่อยๆหาเรื่อยๆรถเปิดดูเปิดดู จี พี เอส ไปด้วยทุกคนพอไปเจอ อ่าขับตามไปอ่าขับรถไปตาม จี พี เอส นะแล้วไปเจอซอยซอยหนึ่งที่ซึ่งแบบตอนแรกเราก็คิดว่ามันน่าจะใช่ทุกคนก็เจอก็ขับรถเข้าไปไปไปนั่งอ่าไปแล้วปุ๊บก็ไปอ่านป้ายปรากฏว่ามันไม่ใช่ร้านไฟแดงทุกคนมันเป็นชื่อร้านอะไรเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันมันเป็นร้านอะไรก็ไม่รู้ทุกคนนะคืออ่านเนี่ยระยะการอ่านเนี่ยจากจากป้ายนี่คือไม่ไกลเนี่ยทุกคนคือผมเนี่ยสายตาสั้นผมยังมองเห็นเลยเออมันไม่ใช่ชื่อร้านอ่าไม่ใช่ร้านเนี้ยแฟนก็บอกว่าไม่ใช่เอ้าไม่ใช่แล้วยังไงอ่ะแล้วแบบจะไปไหน จี พี เอส มันก็บอกว่าอยู่ตรงนี้เออ จี พี เอส บอกว่าอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนแล้วแถวตรงนั้นน่ะมันเป็นแบบว่าเป็นเป็นบ้านร้างอ่ะเป็นแบบอะไรแบบเป็นบ้านไม่มีคนอยู่แล้วแล้วก็แบบค่อนข้างเปี่ยวเลยทุกคนก็เอ้าไม่ใช่หรอไม่ใช่แล้วเอาไงก็เลยลองขับรถหาดูก็เลยขับมา จี พี เอส แบบอาจ จี พี เอส อาจจะมั่วก็ได้ทุกคนแล้วก็ผมก็เลยขับรถออกมาขับรถดูไปเรื่อยๆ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 ทุกคนก็ไม่ใช่แล้วมันมีอยู่สักพักหนึ่งแฟนผมรู้สึกว่าเขาจะเงียบๆไปไม่รู้เขาเงียบไม่ไม่ไม่รู้เป็นไรเงียบๆแบบเหมือนคนมือๆอ่ะเออบอกว่าไปถามว่าไปทางไหนก็ ตรงไปตรงไปอะไรแบบเนี้ยเหมือนหรือตอนแรกผมก็ไม่เอะใจเพราะคิดว่าเขาน่าจะดู จี พี เอส อยู่เขาอาจจะหลงก็ได้หรือไงก็เออตรงไปตรงไปก็เลยขับรถไปเรื่อยๆขับรถแบบนานมากเลยทุกคนแบบกินเวลาไปประมาณแบบ สองสาม ชั่วโมงเลยจนถึงประมาณแบบ สามสี่ ทุ่มอ่ะเออก็ขับรถไปไปเรื่อยๆจนจะจนจะออกนอกเมืองอ่ะเออจะจะไปไหนก็ไม่รู้ผมจะจะออกเส้นถนนหลักไปเลยอ่ะแล้วทีนี้เขาก็แบบบอกให้เลี้ยวเลี้ยวลงแบบข้างทางซึ่งข้างทางนั้นอ่ะตอนตอนเข้าไปอ่ะมันมีไฟนะผมเอะใจว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไฟของไฟโรงแรมหรือเปล่าเออไฟแบบพวกรีสอร์ทหรือเปล่าเพราะรีสอร์ทมันตั้งอยู่นอกเมืองใช่ปะล่ะอาจจะเป็นรีไฟไงผมเลยขับเข้าไปเอออาจจะใช่ก็ได้ขับไปเรื่อยๆแฟนผมก็บอกขับตรงไปตรงไปทีนี้ขับไปมันไม่ค่อยเริ่มไม่ค่อยมีบ้านคนแล้วทีนี้เออเริ่มไม่ค่อยมีบ้านคนก็ออกมาทุ่งนาเรื่อยๆแล้วออกมาจากถนนเป็นถนนอ่าจากถนนยาลาดยางก็กลายเป็นถนนคอนกรีตคอนกรีตก็เป็นถนนแดงถนนหินนะเออผมก็เลยแบบทีนี้มันออกมาไกลแล้วทีนี้น่าจะออกแบบมามาไกลเลยแหละไม่มีไฟเลยตรงนั้นนะแถวนั้นไม่มีไฟมีแต่ต้นยูคาแล้วก็ทุ่งนาเลยทีนี้แฟนผมก็ยังจะบอกว่าแบบไปไปไปเรื่อยๆแล้วก็เสียงเขาแบบรู้เสียงเสียงเหมือนคนมือมืออะไรไม่รู้แบบเออไปรีบไปรีบไปอะไรแบบนี้รีบไปผมขับยังขับไปเรื่อยๆนะผมก็คิดว่าอ๋อมันน่าจะทะลุออกไปเส้นถนนหลักหรือเปล่าแล้วก็ไปอีกเมืองนึงก็เลยขับไปสักพักพอทีนี้มันมืดแล้วทีนี้คือไม่มีอะไรนี่มันทุ่งนาชัดๆเลยป่าชัดๆเลยผมก็เลยแบบโอเคกูไม่ไปแล้วแฟนผมยังบอกให้ไปผมก็เลยร้องเสียงดังเลยกูไม่ไปไงอะไรแบบนี้ทุกคนแฟนผมก็ตกใจอะไรเป็นไรเขาบอกว่าจะให้ไปอะไรดูข้างหน้านี่ข้างหน้ามันเป็นป่านั่นน่ะผมก็เลยบอกแบบนี้ทุกคนเขาเหมือนเหมือนได้สติยังไงก็ไม่รู้ป่าอะไรแล้วเริ่มกลัวทีนี้เออแฟนผมก็รู้สึกว่าเริ่มกลัวทีเอ้าป่าอะไรวะก็เลยแบบผมก็เลยแบบโอเคกูไม่ไปแล้วก็วนรถกลับมาทีนี้ก็พยายามกลับพอตอนแรกตอนที่มาเนี่ยผมผมไม่ค่อยเห็นทางแยกอะไรนะแต่พอขากลับเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่ามันมีทางนู้นทางนี้เข้ามาเหมือนจะหลงอ่ะเหมือนทำให้มันเหมือนเขาจะเหมือนไม่รู้อะไรอ่ะคือเหมือนเส้นทางอ่ะเหมือนมันทำให้หลงอ่ะก็เลยขับมาขับมาคือมันก็มีอ่าขับมาเรื่อยๆขับมาเรื่อยๆแล้วทีนี้บอกก็พยายามคุยกับแฟนว่าจะให้ไปไหนเนี่ยจะให้ไปไหนไม่รู้มันมีความรู้สึกเขาเขาเขาบอกว่าความรู้สึกเขาอ่ะเหมือนอยากจะให้ไปอยากให้อยากให้ไปข้างหน้าอยากให้ตรงเข้าไปผมเลยคิดว่าโอ้เหี้ยถ้ากูแบบว่าขับไปเรื่อยๆนี่จะไปเจออะไรเนี่ยถ้ากูขับรถเข้าไปข้างในเนี่ยกูจะไปเจออะไรก็เลยแบบว่าโอเคไม่คิดอะไรเยอะเพราะว่าแฟนผมรู้สึกตอนนั้นแฟนผมเริ่มกลัวแล้วเออเริ่มแบบไม่พูดไม่จาผมรู้สึกได้เขาน่าจะเริ่มกลัวแล้วเพราะว่ามันมันอันตรายไงทุกคนเออมันไม่ใช่เรื่องแค่น่ากลัวแล้วผีนี่กูไม่กลัวหรอกแต่ว่ากูกลัวอย่างอื่นแทนนะทุกคนตอนนั้นอ่ะคือมันจะเข้าไปในป่าลึกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันเส้นทางอะไรก็ไม่รู้ทุกคนจินตนาการว่าเป็นเป็นทางหินแล้วก็แบบข้างหน้าข้างทางมีแต่ทุ่งนาแล้วก็ยิ่งเข้าไปยิ่งถนนยิ่งแบบยิ่งเหมือนถนนไปแบบตามนาตามอะไรแบบเนี้ยอืมผมก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรปลอบใจนะทุกคนก็ตบเอามือแตะขานะทุกคนก็ไม่เป็นไรก็ขับไปเลยขับไปขับมาขับไปหาไม่เจอคือไม่เจอร้านไฟแดงนี่แหละอืมผมก็เลยแบบโอเคงั้นก็ไปกินร้านเดิมขับไปร้านร้านเดิมร้านที่เราเจอตอนแรกไปที่แบบร้านที่บอกเจอตอนแรกแล้วว่าไม่ใช่อ่ะผมเลยลองขับไปดูปรากฏว่าทีนี้พอไปจอดทีนี้อ่านดูแม่งใช่ทุกคนอ่าไม่ใช่ร้านไฟแดงนี่แหละแล้วผมก็เอ้า ตอนมาตอนแรกอ่ะมันไม่มีร้านเลยนะมันเป็นแบบเหมือนบ้านร้างแล้วก็ข้างทางก็เหมือนเป็นป่าอะไรเมาะอะไรก็ไม่รู้พอเข้าไปอีกครั้งหนึ่งทีนี้มันเป็นร้านอาหารทุกเป็นร้านเลยก็มีคนมีอะไรนั่งกินนั่งอะไรปกติเนี่ยอืมเป็นร้านอาหารแล้วก็แบบเขียนชื่อแบบอ่านแบบชัดๆเลยร้านไฟแดงก็โอเคตอนนั้นไม่คิดอะไรแฟนผมก็งงๆเริ่มออกจากงงๆไม่ใช่ออกจากกลัวแล้วเริ่มงงๆทีนี้ก็อ่ะไม่เป็นไรหิวแล้วก็ลองนั่งกินตอนนั้นร้านเขาก็ใกล้จะปิดแล้วด้วยทุกคนเพราะมันเวลาสี่ทุ่มจะห้าทุ่มแล้วก็ลงจากรถก็แบบเข้าไปในร้านอาหารก็ไปนั่งกินอะไรปกตินี่แหละกินข้าวกินอะไรเสร็จก็กลับห้องกลับห้องนอนคืนแรกก็นอนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนคืนต่อมานะทุกคนวันต่อมาก็ตื่นตื่นขึ้นมาก็ตื่นนะตอนประมาณตื่นสักตอนประมาณบ่ายกว่านี่แหละเกือบสี่โมงเย็นนะก็กะว่าจะไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็จะไปเดินตลาดเลยทีเดียวนะทุกคนนะผมก็ ไปอาบน้ำก่อนพอไปอาบน้ำเสร็จปุ๊บทีนี้แวบหนึ่งอ่ะมันเหมือนเห็นอ่ะเหมือนเห็นเงาในกระจกว่าแบบเป็นหน้าคนซึ่งผมเห็นชัดมากทุกคนเห็นเป็นหน้าคนชัดมากจนผมรู้สึกเอ๊ะอะไรแต่พอเพ่งดูที่ชัดอ้าวหายไปแล้วประมาณแบบนี้ทุกคนแล้วแบบเห็นคือมันเห็นชัดมากเลยทุกคนเห็นชัดว่าเป็นหน้าถ้าจำไม่ผิดมันเป็นผู้หญิงแก่หน้าผู้หญิงแก่เป็นอันนี้เลยเห็นแบบสะดุดเป๊ะเลยอ่ะผมก็ไม่ได้บอกแฟนอีกละเออเพราะคิดว่าแบบแฟนคงจะกลัวก็เลยไม่บอกแฟนแฟนก็ไปอาบน้ำอะไรปกติก็ออกไปเดินไปเดินตลาดไปกินอะไรนู่นนี่แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็กลับมาห้องอันนี้ก็ไม่มีอะไรทุกคนพอกลับมาห้องนอนทีนี้รู้สึกว่าไม่อ่าตอนกลางคืนเหมือนแบบว่าเหมือนมันเหมือนแบบความรู้สึกของผมอะผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยนอนตอนกลางคืนแล้วแฟนผมก็หลับไปเมียผมก็นอนแบบรู้สึกว่ามันในตู้อะมันเหมือนมีมีมีเสียงอยู่ในตู้อะถ้าที่ผมได้ยินนะแต่ว่ามันเป็นเสียงแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรผมนึกว่าเป็นหนูเออตอนแรกผมนึกว่าเป็นหนูก็ไม่อะไรผมเลยขอแบบแบบว่าวันต่อมาเนี่ยผมเลยแบบย้ายห้องทุกคนขอย้ายห้องก็แบบย้ายไปไปนอนไปนอนอีกห้องไปนอนอีกห้องหนึ่งทีนี้ไม่เจอกระถางธูปแล้วทุกคนเออไม่ไม่มีกระถางธูปมีอะไรก็นอนหลังจากนี้ก็ไม่ได้ไปไปเที่ยวไปที่ไหนพอนอนเสร็จปุ๊บรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคแล้วอ่ะมันแบบเจอแต่เรื่องแปลกๆเจอแต่อะไรแปลกๆไม่รู้เออก็เลยแบบโอเคงั้นกลับเลยพรุ่งนี้ก็เลยขับรถกลับมาบ้านก็มาถามคนแถวบ้านดูว่าเออที่เจอนี่คืออะไรเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือไม่ไม่อธิบายไม่ถูกว่ามันเป็นเหตุการณ์อะไรนะทุกคนนะไม่แบบมันไม่ไม่มีแบบผมก็ไม่รู้มันเป็นเหตุการณ์อะไรถามว่าจะเป็นเจอผีหรือเปล่าผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นผีหรือเปล่านะทุกคนซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีนะถ้าเจอผีก็ต้องเป็นผีจริงๆไม่ใช่แบบว่าเป็นเหตุการณ์อะไรแปลกๆแบบนี้แต่ว่าผมเหตุการณ์แบบนี้ผมเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งนะทุกคนตอนนั้นนานแล้วอันนี้นานแล้วตั้งแต่ผมอ่าทำงานตอนนั้นทำงานอยู่แบบร้านซ่อมรถนะทุกคนแล้วก็ขับรถกลับมาตอนกลางคืนฝนตกอืมพอกลับอ่าขับรถมาอ่าแบบใกล้จะถึงหมู่บ้านที่ผมอยู่ทุกคนแต่ว่าผมแวะเข้าไปในบ้านน้าไปเอาของไปให้น้าทุกคนเออเอาของไปให้แล้วขับรถออกมาช่วงจังหวะที่จะออกมาจากซอยเนี่ยผมเห็นรถกู้ภัยวิ่งแต่วิ่งเร็ววิ่งเร็วอยู่กู้ภัยวิ่งแล้วผมก็ รถกู้ภัยอะวิ่งแต่ว่าทำไมไม่ได้ยินเสียงวออะไรสักอย่างแต่ผมก็ไม่เอะใจแล้วก็ขับรถออกมาแค่ห่างกันประมาณสักสองสามวิเนี่ยผมขับมาถนนใหญ่ผมไม่เห็นรถรถกู้ชีพแล้วทั้งๆที่ข้างหน้าที่รถขับไปอ่ะมันเป็นทุ่งนากว้างแล้วถนนมึงขับยังไงมึงกูก็ต้องเห็นแสงไฟอ่ะแต่ผมไม่เห็นก็ ขับรถกลับมาบ้านแล้วขับรถกลับมานี่พอขับไปรู้สึกว่าฝนเริ่มตกหนักผมก็แบบเออรถแบบมันส่ายใช่ป่ะผมก็ขับเบาๆขับเบาๆมือก็แบบปิดฝนไว้ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วยตอนนั้นเออก็ขับไปค่อยๆขับไปขับไปพอขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆรู้สึกเหมือนเบลอๆไงไม่รู้ไปโผล่อีกทีเอ้าคือแบบมันเลยหมู่บ้านที่ผมมาประมาณสักสี่กว่าโลแล้วอะทุกคนคือมาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนี้แล้วฝนเริ่มซาลงเอาคืองงมาโผล่ได้ไงมาโผล่ที่ไหนเนี่ยผมเลยกลับรถขับรถแบบ กลับไปที่บ้านแล้วก็ไปเล่าให้คนที่บ้านฟังคนที่บ้านก็แบบให้คำตอบไม่ได้เหมือนเดิมว่าเป็นอะไรอาจจะเป็นผีอำก็ได้หรือว่าจังหวะที่แบบดวงเราตกหรือว่าอะไรประมาณแบบนี้นะทุกคนก็มีประมาณนี้นะสำหรับเรื่องราวที่ผมเจอมานะทุกคนก็ถ้าใครคิดว่ามันเป็นเรื่องผีหรือว่าเรื่องอะไรเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะทุกคนว่าเรื่องที่ผมเจอนี่มันคืออะไรซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นผีหรือว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าถามว่าแปลกไหมสำหรับผมผมคิดว่ามันแปลกอืมแต่ตอนแรกที่แบบไปเจอร้านเนื้อย่างนั่งอ่านเลยว่าเชี่ยร้านเนี้ยไม่ใช่พอขับไปเรื่อยๆเอาลงข้างทางซะแล้วทีนี้จะเข้าไปในป่าแล้วทีนี้ก็แฟนผมก็เบลอๆผมก็พยายามขับรถกลับมามีผมคนเดียวที่มีสติในตอนนั้นอ่ะก็ขับรถออกมาขับรถมาปุ๊บมาเจอร้านอ้าวปรากฏว่าใช่คือมันงงอ่ะมันไม่ใช่เรื่องหลอนเลยแต่ว่ามันงงแล้วก็อันตรายไงผมก็เลยแบบเอามาแชร์ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะทุกคนก็ถ้าใครฟังแล้วสนุกฟังแล้วชอบฟังแล้วยังไงก็ให้ความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นกันได้คอมเมนต์ก็ได้นะทุกคนส่วนใครที่คิดว่าเรื่องผมนี่เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะแต่งมาให้อีก <laughs> ล้อเล่นอันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ